เพจปริศนาโพสต์คลิปวงจรปิด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รับลูกชาวเน็ตวิจารณ์แรง จงใจสร้างภาพ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อเพจอวตารซึ่งถูกมองว่าอยู่ฝั่งเดียวกับสาวหมอลำชื่อดัง ได้เผยแพร่คลิปจากกล้องวงจรปิดที่เผยให้เห็น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบอสบิ๊กขณะมารับลูกๆไปทานข้าว พร้อมแคปชั่นเด็ดสั้นๆว่า กีดกันตรงไหนคะ ข้อความดังกล่าวจุดชนวนดราม่าในทันที เพราะแทนที่จะได้รับเสียงชื่นชมกลับกลายเป็นว่า ทัวร์ลงฝ่ายพ่อเต็มๆ โดยหลายคอมเมนต์จากชาวเน็ตพุ่งเป้าโจมตีบอสบิ๊กว่า ถ้าจะมารับลูกก็รับเงียบๆ ไม่ต้องสร้างดราม่าโพสต์อะไรให้เป็นประเด็น และดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ปกติของพ่อที่มารับลูก แต่แคปชั่นที่แนบมาด้วยกลับสื่อเจตนาไปอีกทางทำให้ผู้คนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ลงคลิปนี้เพื่ออะไร ในขณะที่ฝั่งหนึ่ง โจมตีบิ๊กว่าพยายามสร้างกระแส ฝั่งผู้สนับสนุน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาปกป้องทันที โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ระบุว่า โพสต์นี้เหมือนตั้งใจเอาคลิปมาให้คนด่าพ่อเด็ก ตัวการทำบ้านแตกคือใครกันแน่ คนที่เอาคลิปลูกมาเผยแพร่โดยไม่สนคำสั่งศาลหรือเปล่า สร้างเพจใหม่มาลงคลิป ซี ซี ที วี แล้วตั้งแคปชั่นแบบนี้ เหมือนตั้งใจปั่นกระแสให้ดราม่าบังเกิด แฟนคลับบางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่า คลิปวงจรปิดนั้นได้รับอนุญาตจากเจ้าของภาพหรือผู้เกี่ยวข้องหรือไม่ พร้อมชี้ว่า เอาคลิปกล้องวงจรปิดมาลงแบบนี้ไม่ได้ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์เหรอ ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่ทำเหมือนอยากจะชี้นำสังคมให้เข้าใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิด หลายคนมองว่าโพสต์นี้กำลังสะท้อนภาพของสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นในกระแสสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับประเด็นที่อ่อนไหวอย่าง ครอบครัวและลูก ซึ่งควรเป็นพื้นที่ปลอดดราม่า เสียงจากฝั่งที่สนับสนุนบิ๊กชี้ว่า หากเรื่องทั้งหมดเป็นการเจอกันระหว่างพ่อกับลูก และทั้งสองฝ่ายมีความสุข ก็ควรจบแค่นั้น ไม่จำเป็นต้องนำคลิปวงจรปิดออกมาให้โลกภายนอก ตีความผิดๆ คนเป็นพี่เลี้ยงเด็กจะโพสต์อะไรแบบนี้ทำไม ถ้ามีเจตนาดีจริง ทำไมไม่แอดเฟซพ่อเด็กไปคุยตรงๆอ่าไม่ต้องถามใครหรอกค่ะ ควรถามตัวคุณเองก่อน ว่าการกระทำสะท้อนจิตใจยังไงบ้าง เสียงวิพากษ์วิจารณ์ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง และทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนคลับที่เริ่มตั้งคำถามถึงเจตนารมณ์ของการเผยแพร่คลิปนี้ ดราม่าครั้งนี้อาจไม่ได้อยู่ที่ใครผิด ใครถูก แต่คำถามใหญ่คือ เจตนาเบื้องหลังการเผยแพร่คลิปนั้นคืออะไร สื่อแบบไหนที่ตั้งใจสะท้อนความจริง หรือแค่ต้องการปั่นให้คนด่าอีกฝั่งให้เละ หากคุณกำลังติดตามเรื่องนี้อยู่ โปรดใช้วิจารณญาณอย่างถี่ถ้วน เพราะเรื่องระหว่างพ่อแม่ลูก เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ไม่ควรถูกทำให้เป็นเครื่องมือทางกระแสหรือความสะใจบนโซเชียล ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังคงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และร่วมกันใช้เสียงของตัวเองอย่างมีสติและสร้างสรรค์ ในยุคที่ข้อมูลวิ่งเร็วกว่าความเข้าใจ